สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับเมื่อนี้ผมพอยอดวร เก้าสิบเก้าปฏิภาณท่านผู้ฟังปฏิบันตาสอ ได้ยินว่าเล่าฝันแล้วในวันนี้นะครับ เขามาแล้วกดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ไปฟังนำกันนะครับ ว่าเล่าที่ใดจังไหนในวันนี้ ว่าเราฝันได้แล้ว ไปฟังนำกันนะครับตามผมมานะครับ สวัสดีครับยายสอครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดคือยังงัน สากหญ้าสวนครัวตาเสาแต่
เออก็ออกกำลังนี่นะ
เออ
ออกกำลังกายเห็นมันบดดีบ่แดดก็เลย เฮ็ดไปก็ก็แก้ไปจังซี่ละ
เออ
เมียก็เศร้า
เมื่อก็เช้าเนาะยามมื้อเช้ามันก็
นะ แม่น
อากาศก็เย็นดีเนาะ
นี่มื้อเช้ามันก็บ่ทันได้ฮ้อนคันฮ้อนแล้วสู้บ่ไหว
<laughs> เข้าห้องเข้าห้องอย่างเดียวเนาะ
เข้าห่มอย่างเดียว
เป็นจังได งวดนี้ความฝัน ท่านฝันไป
ฝันแล้วไอ้ความฝันน่ะก็ฝันแล้วก็ฝันว่า
เออ
เห็นทะเบียนรถ
เออ
คนนั่นล่ะ
เป็นทะเบียนรถคน
อืม เห็นทะเบียน
อันทะเบียนรถผู้ใดล่ะ
บ่รู้คือกันที่ว่ามันแล่นผ่านหน้าบ้านเจ้าของก็ไปยืนหน้าบ้าน
เล่นผ่านหน้าบ้านไป
ไปกวดหน้าบ้านเห็นรถแผ่นมาผ่านมา
ก็เลยก็เลยเห็นเลยบ่
อืม ก็เลยเป็นห้าสองสาม
ทะเบียนรถจำได้แม่นเล่นบ่
แม่นแม่น
ห้าสองสาม
อ่า
โอ้เอาเขียนไว้เนาะห้า
ลากายสิบหก
มีสิบหกอีกดิ เออ
สิบหกกับสิบสี่นี่
เออ
ฝันมือเดียวกันเด้อ
โอ้อืม
มีคนโสกัน
อืม เข้าสุด
ให้ซื้อ ให้ซื้อสิบสี่กับสิบหกในเด้อ
โอ้
มาเด้อ
เออ
เออ มันมาแท้สิบสี่กับสิบหกนี่
อืมเขาบอกว่าเถอะ
อ่าแมนแมนก็ในความฝัน
เขาเขาเว้ากันหรือเป็นเขาต้องบอกเขา
เออเขาเว้ากันเขาเว้ากัน
เขาเว้ากันโอ้
ไอ้สิบสี่กับสิบหก
เออ
อืมนี่ล่ะ ความฝันก็ จำได้ซ้ำนี่
อืม
พอฝันแล้ว ผันมานั่งกิน มานั่งกินอยู่ผู้เดียวเนี่ย
เออ
นั่งกินจนอิ่ม
เออกินยังล่ะ
คล้ายๆว่า มันเป็นเส้น กับเขา กับเขาคือกับเขาจีนเนี่ยเป็นเส้นคือเขาปูนเนานี่นะเขาตะเกียบที่ม้วนใส่ม้วนใส่
เออ อืม
ไอ้ผู้ไอ้ โสกันนั่นก็เอาคือนั่งกินผู้เดียวนั่น
เออเขาว่า
เออ เอา จักแล้วบ่มีผู้ใดกินน้ำแมวนั่น นั่งกินผู้เดียวแล้วนั่นไว้กินผู้เดียวก็อิ่มผู้เดียวแล้วนั่นน่ะ
เออ
ในความฝัน
ในความฝัน
อืมเว้าซ้ำนี่ล่ะ
จำนี้เนาะ
ก็เลยจำได้เลย
จำได้ยังแน่นอนเลยบ่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออ ครับกับความฝันของตาสอนะครับเราก็ฝันเห็น รถแล่นมานะก็เห็นเห็นทะเบียนรถนะครับก็คือ เลขทะเบียนรถนี่คือห้า สองสาม นะครับ แล้วก็มีฝันอีก สิบหก เขาบอกว่าให้ซื้อเลขสิบหก กับสิบสี่มานะครับ ออกแน่นอนพะนะ ครับก็ก็เป็นอย่างครับความฝันของของตาสอในวันนี้นะครับ ก็ทะเบียนรถก็ห้าสองสาม ครับเขาบอกว่าให้ซื้อเลขสิบหกกับสิบสี่ มาแน่นอนนะครับ นี่ก็คือความฝันของของตาสอในวันนี้นะครับแต่งวดที่ผ่านมามันก็หลุดไปแต่ว่าอาจจะเขางวดนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นเสียแล้วครับเด้อเห็นแล้วนะครับ ก็ให้ไปกลับนะครับเด้อ เหมือนล่างพร้อมนะครับเพราะว่ากันกันพลาดนะครับ
แม่นแม่น
ความความฝันของของตาสอนี่ก็เป็นสิเนาะ ครับก็หวังว่าคงสิเขียนนำกัน นะครับ ครับ ความฝันเราก็ว่าหลายดอกครับก็มีเท่านี้นะครับ
อืม
ก็แต่ว่ารถก็จักจักรถผู้ใดเห็นบ่
อืม จากว่ารถผู้ใด
จักรถไฟ
แล่นผ่านหน้าบ้านก็เลยเหลียวเห็น
เออก็เลยเห็น วันนี้มันก็เลยอัน จำได้ครับ อันนี้ก็มีผู้คนผู้ผู้คนมาได้เหรอ ในสอที่ที่ว่าให้ซื้อเลข สิบหกกับสิบสี่นี่
มีคนเป็นกลุ่มกันด้วย
คนเป็นกลุ่มกัน
ผู้หญิงผู้ชายนั่งคุยกันนี่ล่ะ
โอ้เขานั่งคุยกัน
อืมนั่งโสกัน สิบสี่กับสิบหก
สิบสี่กับสิบหก
โอ้ยมันก็พอดีมัน กลุ่มกับเรียกตั้งเนาะ
ก็เพียงตั้งพอดีเนาะ
อืม
ครับมันก็มีอัน สิบ หกกับสิบสี่แต่ว่าก็เลขทะเบียนรถนี่ มันก็มีท้ายมันก็มีสองสามนะครับ
เด่นให้สิบสี่เด้อ
เออ สองสาม เดือนไหนสิบสี่เล่นป่ะ
เด่นให้สิบสี่เลย
พ่วงไว้เลยเนาะ
แม่น
โอ้ตรงกับมือเรียกตั้งพอดีตัวนี้สอ
ความฝันมันเป็นเว่าตามความฝัน
เออ มันก็ความฝันคือความฝันเนาะ
แม่น
เขาก็บ่ฮู้ว่ามัน
แต่ว่ามัน
สิเข้าหรือบ่เข้าสิเข้าหรือสิหลุดเขาก็บ่ฮู้คือกันอันนี้เป็นได้เป็นความฝันให้พิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับเด้อของเลขของตาสอนี่ก็
แม่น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 
ทะเบียนรถก็ ของวันงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่ก็ทะเบียนรถก็ห้า สองสาม กับสิบหกกับสิบสี่มีคนบอกนะครับ กับท้ายของทะเบียนรถนี่คือสองสามนะครับ ไปกลับนะครับเด้อบนล่างนะครับก็เป็นสิละครับความฝันของตาสอในงวดนี้ก็ได้ถึงว่ามันสิหลุดไปในงวดที่ผ่านมาก็ มันก็สิเข้าในงวดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นวันนี้เขาแท้ๆแล้วงวดน่ะ
แต่สอเนาะ ครับ เขาแท้ๆเลยมั่นใจเล่นบ่
เขามั่นใจเลยเขาแท้
<laughs> สาธุสาธุก็ให้เป็นโชคเป็นลาภเนาะ
ๆอ่า
มั่นใจหนึ่งสี่เล่นบ่
หนึ่งสี่
โอ้ตัวนี้มัน ตรงกับมือเรียกตั้งพอดีตัวนี้ไหม เนาะ
อืม
สิบสี่พฤษภานี่ไหม มันอาจจะเป็นเลขมงคลก็เป็นได้เนาะ
นี่ละว่าความฝันใน พี่ให้น้องฟังแต่ว่ามันออกบ่ออกก็เรื่องหนึง
มันเป็นเรื่องหนึงเนาะ
นี่ความฝันจังซี่อีหลี
เออ มันก็ว่ามีผู้ฮู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เพียงแต่เปลี่ยนความฝันให้แนวทางเนาะ
อืม แม่นแม่น
ให้เอฟ ซี ได้ พิจารณาญาณเบิ่ง ว่ามัน ความฝันมันก็เป็นจังซี่ล่ะแต่สุเทียเพิ่นก็เคยฝันเข้าฝัน แม่นสุเทียนั่นล่ะแต่ว่างวดผ่านมามันก็หลุดไปมันก็เป็นของธรรมดาเนาะ
มาลุดไป แม่นแม่น
เพราะว่ามันก็บ่มีผู้ใดสิ ฝันได้ แม่นตลอดไป
แม่น
มันออกไปแล้วมันเข้ามาคือเก่าเนาะ
แม่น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 
สิ่งนี้มันก็เป็น ของธรรมดาเนาะครับเนาะให้พิจารณาญาณมึงนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านก็ได้ บางครั้งความฝันของพ่อ ของตาสอนี่อาจจะ เป็นมงคล เป็นโชคลาภให้เฮาก็ได้นะครับ ให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ ก็มีทะเบียนรถนะครับ ห้า สองสาม แล้วก็สิบหก กับสิบสี่ ตัวนี้ก็มีคนบอกว่าให้ซื้อตัวนี้มันจะออกตัวนี้นะครับ แล้วก็สองสามนี่ก็เป็นเป็นท้ายรถนะครับเลขสองตัวนะครับ ไปกลับนะครับ เด้อบนล่างนะครับ เพราะว่า มันอาจจะเป็นบนเป็นล่างก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันก็บ่แน่นอนนะครับ ในงวดวันที่สิบสองวันที่สองไหมว่าผิดไป วันที่สองพฤษภาคมหกหกนะครับ ความฝันของตาซอนี่ ฝันในทะเบียนรถก็เป็นสีนะครับก็หวังว่าคงคงสีได้เห็นนะครับ ก็คงสี เป็นเลขมงคลนะครับ นี่ก็
อ่า โชคดีมันมานเด้อเอฟซี
ครับ
ทุกคนเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ
เออขอให้ให้ร่ำรวยเรื่อยๆทุกคนเนาะ
ให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคน
ให้มี โชคมีลาภทุกคนนั่นแหละ
อ่า
เออสิได้ ติดตามกันอีกนะครับ
อ่า
ครับก็เห็นแล้วก็กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสิได้เห็นในงวดต่อๆไปนะครับ ผมเองก็เป็นสื่อ ที่มาเสาะหาเห็นให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโชคมีลาภกับความฝันของ ของตาสอพวกเราเคยฝันคิวฝันแม่นนะครับ แต่ว่างวดนี้ก็หวังว่าคงสิบ่ลืมนะครับเนาะ เอาว่าอีกเทีนึงกันลืมนะครับกับความฝันของตาสอฝันเห็นทะเบียนรถงวดวันที่สอง พฤษภาคมหกหกนี่ก็ทะเบียนรถก็ห้าสองสาม คนมาบอกเนี่ยว่าให้ซื้อเลขตัวนี้นะครับ ก็คือมีหนึ่งหกกับหนึ่งสี่นะครับ สองสามนี่ก็เป็นท้ายของทะเบียนรถนะครับ เด้อไปกลับนะครับ เด้อบนล่างนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ นี่คือความฝันของตาสอในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะครับ ก็เขียนแล้วนะครับเนาะ ครับก็ขอขอบคุณหลายๆพ่อสอเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ที่ให้แนวทางของ เอฟซี ที่ได้หู้ความฝันนำบางครั้งมันเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับก็ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมพอยอดว่อน เก้าสิบเก้าก็ได้ขอยุติในการลงคลิป YouTube ไปที่เรื่องซ้ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ